เพลิงสีรุ้งเขียนโดยอาริตา
ก็รู้ดีแล้ว ฉันจะรอดูว่าพอเธอไปจากที่นี่แล้ว ยับไปแล้ว เธอจะเตลิดไปอยู่ที่ไหน ฉันจะรอดูบั้นปลายชีวิตของเธอนะ ว่าซ่องไหนที่เธอจะเข้าไปอยู่ แล้วสุดท้าย เธอตายเพราะโรค หรือรับผู้ชายมานอนด้วยมากเกินไป
ถ้อยคำพวกนั้นเหมือนมีดคมกรีดเฉือนความรู้สึกของหล่อนให้ยับเยิน เมื่อออกมาจากบ้านจอมขวัญเฝ้าดูแลตัวเองอย่างดี หล่อนไม่ปล่อยตัวเองให้สเปะสปะไปในสถานที่แบบนั้น หล่อนเคยหมดเงินเคยอด แต่หล่อนก็ไม่เคยคิดจะเลือกทางเดินทางนั้น หล่อนสู้กับการทำงานหนัก เขารู้จักหล่อนแค่ไหนกันเชียว นี่เขานึกหรือไรว่าหล่อนต่ำทรามขนาดนั้นจะได้เร่ขายท่าเดียว ถ้าฉันตายก่อน ก็แล้วกันไปเถอะ แต่ถ้าฉันไม่ตาย ขอแต่ฉันไม่ตาย ทินรัตน์ผงะไปเล็กน้อย เมื่ออยู่ๆหล่อนกรีดเสียงหัวเราะแหลมๆใส่หน้าเขา เสียงของหล่อนกรีดลึกลงไปในความรู้สึกของเขา
แล้วคุณจะได้รู้ว่า คุณทำบาปเอาไว้ คุณทำบาปที่สุด ชดใช้ไม่หมด
ผู้ที่อ่านนวนิยายจะสามารถแยกแยะความรู้สึกนึกคิด อารมณ์จิตใจและการแก้ปัญหาต่างๆต่อคนรอบข้างอย่างอ่อนโยนลุ่มลึกและชัดเจนกว่าคนที่ไม่อ่านนวนิยายและหนังสืออื่นเลย ผลการวิจัยและการทดลองทางจิตวิทยาประเทศแคนาดา บทที่ 1กว่าจะหลุดออกมาจากสนามบินได้ทินรัตน์ก็ถึงกับเหงื่อชุ่มโชกร้อนจัดมาตั้งแต่ย่างก้าวพ้นจากเครื่องและผ่านกรรมวิธีต่างๆของสนามบินมาเรื่อยๆคนขับรถที่มารับบอกว่าวันนี้อุณหภูมิขึ้นถึง 35 ไอแดดเต้นระริกราวกับสาวน้อยช่างเริงระบำ มันช่างเป็นระบำที่ไม่งดงามเอาซะเลย คนขับรถเดินนำไปเปิดประตูรถยนต์ที่จอดรออยู่ให้อย่างนอบน้อม ชายหนุ่มก้าวขาข้างหนึ่งเข้าไปก่อนจะทิ้งตัวลงนั่งแล้วพอประตูปิดกลับมาเขาก็ทันได้เห็นจากหางตาว่าบนเบาะที่นั่งเดียวกันข้างในสุดมีผู้หญิงอีกคนนั่งอยู่ด้วย
คุณแคท
เขาอุทาน ขยับท่านั่งจากตามสบายเป็นนั่งระวังตรง
มารับผมด้วยตัวเองเชียวเหรอครับ
หญิงสาวใหญ่ผู้นั้นแต่งกายชุดดำกลืนไปกับมุมมืดของรถ เสียงตอบของเธอระทมทุกโศก คิดว่าคุณทินคงอยากจะทราบรายละเอียดทั้งหมดจากดิฉันมากกว่าทราบจากคนอื่นๆ
จะสะเทือนใจคุณแคทเปล่าๆ
เขานิ่งไปชั่วอึดใจหนึ่ง
ผมเสียใจด้วย และสำหรับผมเองเสียใจจริงๆที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมา ผมสัญญาครับว่านายขวดจะไม่ตายเปล่า
มีความลังเลเล็กน้อยก่อนเขาจะเอื้อมไปคว้ามือขาวนุ่มของคัทลียาขึ้นมากุมเอาไว้อย่างปลอบโยนให้กำลังใจเต็มที่
เขายังหนุ่มแน่น ยังมีอนาคตสวยงามรอคอยอยู่ คนที่ผลักดันเขาไปพบจุดจบแบบนั้น ก็ควรจะปิดฉากชีวิตตามเขาไปด้วย
เสียงของเขาเหี้ยมเกรียม ทำให้คัทลียาไหวไหล่น้อยๆด้วยความหวาดหวั่น เธอรู้จักผู้ชายคนนี้ดี รู้ว่ายามดีเขาก็ดีใจหาย ยามร้ายเขาก็ช่างร้ายเหลือ ทางเดินสายกลางๆเป็นอย่างไรนั้นดูเหมือนเขาจะไม่รู้จักเอาซะเลย แต่เธอก็ไม่ได้ห้ามปรามเขานอกจากนิ่งเฉยเสีย ขัตติยะเป็นลูกชายของเธอเป็นน้องชายของทินรัตน์เมื่อเขาโกรธแค้น ก็ย่อมจะเป็นการสมควร
ผมคงไม่ได้กลับมาช้าเกินไป
ค่ะ คืนนี้จะสวดเป็นคืนสุดท้ายต่อจากนั้นก็จะเผาเลย ดิฉันไม่ได้คิดจะเก็บศพไว้แล้วค่อยเผานะคะ คุณทินคงจะไม่ว่าอะไร
คุณแคทเป็นแม่
Sample complete. Ready to continue?